สาเหตุของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็มีหลายปัจจัยครับ อันแรกคือเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ การที่อายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตัวของ กระดูกอ่อนเนี่ยมีการซ่อมแซมที่ลดลง ตัวของน้ำเลี้ยงข้อเนี่ยก็มีคุณสมบัติของ การยืดหยุ่นที่มันลดลงทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาคือเรื่องของเพศ เพศหญิงเนี่ยมีโอกาสเกิดข้อเข่าเสื่อมได้มากกว่าเพศชาย อันนี้ก็เนื่องจากว่าเพศหญิงเนี่ยมีเรื่องของกล้ามเนื้อที่ ที่ไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายนะก็มีโอกาสข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายกว่า ถัดมาก็เรื่องของน้ำหนักตัว คนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนอ้วนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมได้มากกว่า กรณีที่มีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ยเป็นข้อเข่าเสื่อม ก็จะมีโอกาสหรือปัจจัยเสี่ยงในการเป็นข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการมีอุบัติเหตุรอบๆข้อเข่ามาก่อน เช่นบางคนมีเรื่องกระดูกอ่อนบาดเจ็บ มีเรื่องของหมอนหมอนรองกระดูกที่ฉีกขาด หรือมีกระดูกหักรอบๆข้อเข่า ก็เป็นตัวปัจจัยเสี่ยง ที่สำคัญที่ทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อม อันอื่นก็เช่นเรื่องของการติดเชื้อบริเวณข้อเข่า หรือว่ามีเรื่องของโรคข้ออักเสบ เช่นเรื่องของโรครูมาตอยด์ หรือว่าการใช้ยาบางชนิด เช่นยาสเตียรอยด์ ก็เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมครับ ส่วนใหญ่ก็ คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็จะมีอาการปวดนำมาก่อน การปวดเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็จะปวดเวลาที่เรามี activity เวลาที่เราเดิน เวลายืนลงน้ำหนัก เวลาวิ่งอะไรเงี้ย ก็จะมีอาการปวด หรือว่าแต่เมื่ออาการปวดเนี่ย เมื่อโรคเป็นมากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แม้แต่เรานอนอยู่เฉยๆ ก็จะมีอาการปวดร่วมด้วย ก็เสียงกรอบแกรบก็ต้องเราต้องแยกก่อนว่ามันเป็นกรอบแกรบที่เกิดจากในข้อเข่าหรือว่าเป็นจากนอกข้อเข่า ซึ่งบางครั้งอาจต้องตรวจร่างกายในการแยกว่าว่าว่าเป็นจากตรงไหนบ้าง แต่ว่าถ้าถ้ากรอบแกรบจากในข้อเข่าเนี่ย ก็ถือเป็นเหมือนสัญญาณเตือนแรกๆว่าอาจจะเริ่มมีข้อเข่าเสื่อมแล้ว แต่ถ้าช่วงแรกยังไม่มีอาการปวด ก็คือมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนครับ ตอนแรกจะมีแต่เสียงก่อน ต่อมาจะเริ่มมีอาการปวดร่วมด้วย ก็วิธีวิธีการป้องกันอันดับแรกคือที่เราปรับเปลี่ยนได้ก็คือเรื่องของลดน้ำหนักต้องแน่นอนเลยต้องพยายามลดน้ำหนักตัวให้ลดลง เพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยน้ำหนักตัวจะลงมาที่ข้อเข่าค่อนข้างสูง ถัดมาคือเรื่องของการการใช้ชีวิตประจำวันต้องหลีกเลี่ยงการท่าทางที่ใช้งานข้อเข่าเยอะๆเช่นการยืนนานๆ หรือว่าการที่นั่งงอเข่า พับเพียบขัดสมาธินานๆเนี่ยก็เป็นท่าทางที่ไม่ควรทำ การใช้ยาก็เช่นเรื่องของยาแก้ปวดไม่เป็นเรื่องกลุ่มของยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ นะครับหรือว่ามียาพวกเพิ่มกระดูกอ่อนอะไรเงี้ยหรือการพวกยาพวกเพิ่มน้ำเลี้ยงข้อ ถัดมาอีกถ้าการไม่ดีขึ้นก็จะเป็นกลุ่มของยาการฉีดยา การฉีดยามันก็จะมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆคืออันแรกคือเรื่องของยากลุ่มที่พวกสเตียรอยด์สเตียรอยด์เนี่ยข้อดีคือได้ผลเร็ว นะครับแต่ว่า ระยะระยะของยาอาจจะไม่ได้นานมาก ก็อยู่สักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนหรือว่าบางคนถ้าเป็นไม่มากอายุถึงหกเดือน ถัดมาอีกก็เป็นกลุ่มยาฉีดพวกน้ำเลี้ยงข้อก็จะอยู่ได้ได้นานขึ้นแต่ว่าออกฤทธิ์ช้ากรณีคนที่มีอาการปวดในเข่ามากๆในช่วงแรกเนี่ย อาจจะไม่ไม่ได้ผลดีในช่วงแรกกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มพวก พี อาร์ พี พี อาร์ พี คือ Platelet Rich Plasma เนาะก็คือการเอาเจาะเลือดคนไข้มาแล้วก็มาปั่น แล้วก็ฉีดเข้าไปในเข่า ตัวนี้ก็ในการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยถือว่าผลยัง ยังไม่แน่นอนดีกว่าเพราะว่าแต่ละหลายงานวิจัยเนี่ยมีการใช้สูตรหรือว่าเทคนิคในการปั่นเลือดเนี่ยที่แตกต่างกันไปทำให้สรุปยังไม่ไม่แน่ชัดว่าได้ผลดีหรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่หายขาดเพราะว่าเพราะว่าข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคของความเสื่อม ซึ่งถ้ามันเสื่อมแล้วมันก็จะจะเสื่อมไปเลยแต่ว่าคนไข้เนี่ยสามารถปรับตัว ซึ่งจะอยู่กับโรคนี้ได้ในช่วงแรก แต่ถ้าในกรณีที่สุดท้ายแล้วกรณีที่เป็นเยอะๆแล้วรักษาโดยการกินยาปรับกิจกรรมแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม